ช่วยกันคนไม้คนละมือทำมาหากินครับผมตัวนี้ก็ใจเย็นๆกับมันหน่อยนะครับพอเวลามันมีน็อตมีอะไรอ่ะอย่าไปฝืนแรงมากเกินไปแล้วเวลาทำให้มันแน่นก็พยายามทำให้มันทั้งสี่ด้านอ่ะมัน balance นะฮะ เรียบร้อยครับผมนี่
เรียบร้อยครับหักไปแล้ว
ก็คืออย่าลืมนะฮะเวลาเสียบเข้าไปอ่ะไอตัวปล่องตรงเนี้ยต้องอยู่ด้านบนเสมอเห็นไหมครับถ้าเรามันไม่อยู่ด้านบน มันก็บดไม่ได้ว่าง่ายๆมันก็ปิดอ่ะสมมติอย่างเงี้ย
มันก็ไม่มีทางลงกาแฟ
ถูกต้อง ถอดมาอย่างนี้นะครับมาดูเฟืองกันครับผมนี่ SSF Red Speed ครับผม แน่นอนอยู่แล้วโคตรคมโอเคเข้าไปเลยครับ แนะนำว่าถ้าสมมติว่าใช้กาแฟเยอะแต่ละคนไม่เหมือนกันบดคั่วอ่อนคั่วเข้มก็ไม่เหมือนกันยิ่งคั่วเข้มมันก็ต้องทำความสะอาดบ่อยหน่อยอะแต่ยังไงแล้วสักอาทิตย์ละครั้งถ้าสมมติซีเรียสนะบางคนวันละครั้งอันนี้แล้วแต่
ไขกัน
โอเคเก็บเข้าไปที่เดิมนะคะ เข้าล็อกก่อนนะครับแล้วก็เหมือนเดิมนะฮะหาปล่องตรงนี้ใส่เข้าไป โอเคคราวนี้เราประกอบกลับครับโอเค เราจะไม่หมุนตึงทั้งสองฝั่งสามฝั่งก่อนนะครับหมุนให้มันพอหน่อย
เทคนิคการหมุนนะคะพยายามหมุน balance คือนี่ก่อนนี่หมุนทะแยงนะคะเพื่อที่ว่าไม่ต้องหมุนตึงมาก
โอเค นี่นะครับ เอาแค่พอแบบว่าเข้าที่ก่อนอย่าเพิ่งไปลงน้ำหนักมัน
ใช่ค่ะพยายามลงน้ำหนักให้มัน balance กันมากที่สุด
ใส่เขาเรียกว่าตรงข้ามกันก่อน
ใช่ค่ะ
นะฮะเนี่ยประมาณนี้แล้วเราก็ค่อยมาย้ำทีละอันกันครับแบบพอดีพอดี อย่าหนักข้างในข้างหนึ่งเขาเรียกว่าอย่าลำเอียงครับไว้ง่ายๆอ่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็แปะเข้าไปนะฮะ โอเคแล้วเรามาเช็คสูตรกันดูครับอ้าวเมื่อกี้ที่เราทำทั้งหมดเราไม่ได้ถอดปลั๊กเลยนะครับมันดูดมือได้นะครับผม ไม่ <laughs> เป็นไรครับตอนนี้เสียบแล้วก็เสียบเลยครับก็ทางที่ให้ดีนะฮะในการทำเหล่านี้นะฮะถอดเฟือง เอาปลั๊กออกด้วยไม่รู้ว่ามือเราจะลั่นแล้วมันจะบดมือเราเมื่อไหร่นะฮะ อันนี้ก็ทำให้ดูว่าอย่าทำ โอเคครับเราดูครับผมเกือบนิ้วแหกเลยครับผม หาศูนย์หาเสียงให้เจอ โอเคแล้วก็กดปิดก่อน โอเคแล้วก็เราหารูนะครับรูอยู่ตรงนี้เอานิ้วจับดูก็รู้นะฮะ
อยู่ข้าง
โอเค หมุนนะครับออกนะครับ หมุนไปทาง แล้วถ้าเราจะล็อกมันก็หมุนตามเข็มนาฬิกาหรือโอเคมาฟังเสียงกันครับ ให้อยู่ตรงนี้นะครับตั้งสุดแล้วเรียบร้อยเดี๋ยววันนี้เราก็จะหาบทให้ดูคร่าวๆก่อนเลยแล้วกันสำหรับคนที่ซื้อไปนะครับการดูแลก็เท่านี้เอง
ใช่
และตัวนี้ดีอย่างหนึ่งคือมีพัดลมด้วย
ใช่ค่ะมีตัวระบายตัว
ใช่มีตัวระบายด้วยข้อดีนะครับ ราคาจะสูงกว่า DF64V หน่อยก็เพราะว่าเรื่องการที่บดลงมาแล้วเฟืองมันตรงด้วยแหละคือบางคนก็จะชอบแบบ EK อ่ะก็จะชอบแบบตัวนี้อาจจะการเขาเรียกว่า
อ่ะ
calibrate หรืออะไรอาจจะไม่สะดวกเหมือน DF
อ่ะ
แต่ดูความเป็นจริงคือมันล็อกเข้าที่เป๊กเลยนะ
คือมันทำให้สู นะคะคือมันถอดออกมาแล้วมันตรงแบบเป๊ะมากกว่าเหมือนบังคับไว้แล้วมันทำให้การ calibrate หรือทุกๆครั้งมันง่ายขึ้น
เป๊ะกว่า ใช่บังคับไปแล้ว เรียกว่ามีข้อดีต่างกันดีกว่า
ใช่เป็นข้อดี
นะครับผมโอเคจบแล้วคราวนี้เราลองมาบดดูกันก่อนเลยกันนะฮะเดี๋ยวลองบดนะครับ20 กรัมจะออกมาได้เป๊ะเวอร์หรือเปล่าแบบเฟืองพึ่งแบบเปิดซิงเลยอ่ะเรามาดูกันนะครับ นี่20 กรัมนะครับครูกิตครับผมดูนะครับ เรามาดูกันนะครับ20 เป๊ะนะครับผม ดูกันบดนะฮะคุณนับเวลาหน่อยครับ ดูซิว่าจะไปเวอร์ขนาดไหนนะฮะนี่คือเปิดซิงเครื่องนะครับผมในเบอร์20 คลิกนะครับผม ผมเผื่อไว้เลย30เลยดีกว่าหยาบๆไปก่อนแล้วกันนะเราไม่รู้รายละเอียดขนาดไหนพร้อมครับ1 2 3ไปครับผม